โอเคอินอัปเดตหน่อยค่ะตอนนี้ผลงานเรายังไงบ้างเอ่ย
ก็ช่วงนี้ก็จะยุ่งกับนอกวงการเล็กน้อยครับผมก็จะมีทำร้านขนม Holiday Pastry ครับมีทำ Community Mall ด้วยแล้วก็เพิ่งเปิดเทหมูกระทะไปเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเริ่มลงตัวมากขึ้นแล้วก็คิดว่าปีนี้จะกลับมาถ่ายซีรีส์แน่นอนครับแต่ว่าอาจจะได้เห็นกันกลางเอ่อปลายปีไม่ก็ต้นปีหน้าครับ
อ่ะตอนนี้เรามีเวลาพักผ่อนกี่วันเข้ากองถ่ายอะไรยังไงกี่วันบ้าง
ตอนตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะลุยงานในงานเบื้องหลังมากกว่าครับก็พักผ่อนค่อนข้างน้อยครับก็อา
อ่ะ
<chuckles> พักผ่อนค่อนข้างน้อยครับแต่ว่าก็พยายามดูแลตัวเองแบบดูแลผิวหน้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นน้องอินแบบว่าเข้าร้านตัวเองบ่อยมากเลย
ใช
ยัง่ไงบ้างคะ happy
ก็มันเป็นเหมือนช่วงเริ่มต้นของการทำธุรกิจแหละครับเราก็อยากจะให้อ่ามันออกมาดีที่สุดแบบว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นอาหารทุกอย่างที่ถึงมือลูกค้าแล้วก็ perfect ที่สุดนะครับก็จะพยายามเข้าไปควบคุมการผลิตเองครับผม
ก็คือร้านแบบว่าขายดีทุกร้าน
อยู่ไปได้ครับไปได้ ค่อนข้างดีครับ
เหมือนแฟนๆก็คือแบบว่าตามไปอุดหนุนกันทุกสิ่งอย่างเลยค่ะน้องอิน
ใช่ครับก็มีทั้งแฟนๆด้วยแล้วก็จะมีอย่างช่วงนี้ที่เยอะมากๆเลยก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ที่เพิ่งเริ่มเข้ามาครับคนจีนคนเกาหลีเข้ามาเยอะมากเลย
เรามี plan จะขยายอะไรอีกไหมคะเนี่ยคือแบบว่าไปได้แบบธุรกิจสูงขนาดนี้
โอ้โฮก็ปีนี้ช่วงกลางปี Holiday Pastry ก็จะเปิดสาขาสองในห้างครับผมแล้วก็ปีหน้าเปิดสาขาสามครับผมใช่
อ่า พอพอแบบ enjoy กับตรงนี้แล้วเนี่ยค่ะแต่งานซีรีส์งานละครนี่คือยังไงคะ
ครับ ทำครับทำทำคนคนจะกลัวว่าเราจะแบบว่า enjoy ธุรกิจเราไม่ได้กลับมางานบันเทิงแต่รู้สึกว่างานบันเทิงสำหรับอิน การแสดงมันเป็น passion อะครับมันเป็นสิ่งที่เราเราชอบที่จะทำมันอะยังไงก็ก็จะไม่ทิ้งแน่นอนแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าปีนี้เป็นปีที่ตั้งใจมากๆว่าจะหาเวลาแล้วก็จะกลับมารับงานแสดงให้ได้อย่างน้อยๆต้องมีหนึ่งเรื่องครับผมใช่
แสดงว่ามีวางแผนมีไว้แล้วมีคนจองตัวไว้แล้ว
ตอนนี้มีคุยไว้แล้วครับใช่ตอนนี้ก็
ปีนี้ปีนี้ได้เห็นใช่ไหมคะ
ปีนี้ได้ถ่ายแน่นอนครับ
อ่าแต่เห็นเมื่อไหร่นี่คือ
ใช่ เห็นเมื่อไหร่อาจจะเป็นเป็นไม่ปลายปีก็อาจจะเป็นปีหน้าครับ
นอกจากแบบละครแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังครับแต่ว่ามันจะเป็นซีรีส์นะครับจะไม่ใช่ละครใช่
อ๋อเป็นซีรีส์อ่า
ซีรีส์นี่เราแบบจับคู่ใครเรารู้หรือยังครับเราได้
เขาก็มีเหมือนกับวางตัวบ้างแล้วครับแต่ว่ายังพูดอะไรไม่ได้เลย
แบบว่า
ใช่
แล้วเราเห็นบทเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ซีรีส์ เห็นเห็นแล้วครับเห็นเรื่องย่อแล้วอ่าเห็นบทแล้วเหลือนัดไป run through เอ่อไป read through แล้วก็ไปเวิร์กช็อปด้วยกันครับผมใช่ จริงๆก็ก็แอบเซอร์ไพรส์ว่าเป็นซีรีส์เรื่องเรื่องแรกเลยที่ที่เราได้เล่นอะไรที่เราอยากเล่นจริงๆด้วยด้วยเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยคืออินเป็นคนชอบชอบหนัง rom-com แล้วก็ชอบอะไรที่ อบอุ่นดูได้ทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ามีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่ ค่ายหนึ่งแล้วก็แบบว่าเออมีโอกาสได้แบบว่าอ่าดูบทด้วยกันอะไรเงี้ยจนออกมาเป็นเรื่องที่เรากำลังจะเล่นครับผมใช่
อ๋อก็จะเป็นแนวนี้ใช่ไหมคะ
เป็นแนวนี้ครับแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าทำบทคุยกันมานานมากคุยกันมาครึ่งปีได้ครับ
อืม
โอเคสุดท้ายฝากติดตามผลงานเราหน่อยครับ
แอบ แอบเห็นแอบเห็นไปแบบว่าให้กำลังใจบิวกิ้น
ที่
เอ่อที่งานยังไงบ้างเอ่ย
อ่าใช่ใช่ใช่ ก็ให้กำลังใจน้องอยู่ตลอดเวลาพอดีเราสนิทกับพี่เบลด้วยแล้วพี่เบลก็จะบอกว่าเวลาทุกคนมาแถวไอคอนก็เหมือนกับมาแถวละบ้านเราอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราแบบเป็นกำลังใจอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกำลังใจบิวกินตอนพีพีแล้วก็ไปไป
อ่า อ่า
fan meet ของพีพีเหมือนกัน
แล้วคือเขามีแบบว่าไปที่ร้านกันทั้งหมดแล้วหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วฮะมาเรียบร้อยแล้วเขามาเป็นกวนแรกๆเลยครับใช่ครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราฝากเนี่ยค่ะฝาก
ได้ครับก็อ่าฝากติดตามผลงานครับปลายปีครับผมคิดว่าน่าจะเริ่มมีอะไรให้เห็นแน่นอนแล้วก็อ่าถ้าเกิดปลายปีนี้โชคดีอาจจะได้ดูกันหรือว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้าครับผมแล้วก็ฝากแบรนด์ Terry ไว้ในดวงใจด้วยครับเป็นแบรนด์ไทยที่มีเซรั่มตัวใหม่เป็นเซรั่ม in cream นะครับเป็นสารสกัดจากดอกดาราซึ่งอินมีโอกาสได้ใช้แล้วถ้าถึงทุกวันนี้ใช้มาสองเดือนได้แล้วครับรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ เป็นแบรนด์ที่ดีอ่ะใช้กับเรารู้สึกว่ามีความทำให้หน้าแข็งแรงมากขึ้น มีความดูกระจ่างใสมากขึ้นที่สำคัญคือเขามีสถาบันวิจัยคอยรองรับด้วยก็อยากจะให้สนับสนุนของคนไทยต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
เรียบร้อย
อ่า
อวยพรสงกรานต์หน่อยได้ไหม
ได้ครับ อาเซียมสองอวยพรสงกรานต์ครับ สงกรานต์ปีสองห้าหก เจ็ดโอ้โห อาจจะ อวยพรสงกรานต์ปีสองห้าหกหกครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปีนี้ว่าน่าจะเป็นปีแรกที่เปิดประเทศแบบจริงจัง ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวไหนก็ขอให้เวลาเอ่อใช้เวลาอย่างเต็มที่เดินทางปลอดภัย แล้วก็มีความสุขกับทุก moment เลยนะครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
ครับ
Welcome to Star Society.